สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาชมเตานึ่งแบบลูกทุ่งนะครับ แบบ ถัง สองร้อย ลิตรของเรานะครับ วันนี้จะพามาดูการออกแบบระบบแบบง่ายๆนะครับ ก็คือ การทำเตาลูกทุ่งนะครับ ในชุดนี้นะครับ เราจะใช้เป็น ถังแดงถัง สองร้อย ลิตรของเรานะครับ อันนี้ก็จะเผื่อไว้เป็น เตาแบบสามลูกนะครับ แต่ตอนนี้ใช้อยู่สองใบนะ ใช้แบบสองใบก่อน เพราะว่า เราเพิ่งสร้างโรงเรือนได้หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ อยู่ใกล้ลำห้วยลำธารด้วยบรรยากาศดีดีพี่น้อง <laughs> ไม่อยากสิบอกเลยนะครับ อ่ะ นะ ตัวนี้นะครับ เป็นของน้านะครับ เป็นของน้าที่กลับมาจากเกาหลีนะครับ แล้วก็มาทำเห็ดฟางนะ ปกติแกจะทำกองเตี้ยนะครับในนา แต่ช่วงนี้นาข้าวก็คือแบบ เต็มไปด้วยข้าวแล้ว ก็เลย ไม่สามารถเพาะเห็ดในนาได้นะครับ อ่า ก็จะมาทำเป็นเห็ดฟางแบบโรงเรือนนะครับ ก็จะ ใช้พื้นที่ในการทำจุดนี้ประมาณสองหลังนะครับ นี่ นี่หลังที่หนึ่ง นี่หลังที่สองนะ แล้วก็ หลังต่อไปก็อาจจะทำอยู่บนแนวนี้ไปเรื่อยนะครับ ยาวไปเรื่อยเลย นะครับ ก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดฟางโรงเรือนต่อไปนะครับ อันนี้คือแผนที่แกได้วางไว้นะ ในนาตรงนี้ก็จะมีการถมดินนะครับ ทำเป็น อ่า ทำเป็นโรงเรือนเห็ดฟางเต็มนานะครับ แล้วก็ของพี่น้องกันฝั่งนู้นเขาก็จะทำด้วยนะครับ ฝั่งต้น มะม่วงทางนู้นนะครับ ก็จะทำเห็ดฟางโรงเรือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็พูดพูดต่อไปก็ตรงนี้อาจจะเป็นชุมชนเห็ดฟางนะ แต่ทีนี้นะครับ มาดู ระบบเตาแบบลูกทุ่ง ตัวนี้ผมเป็นคน <coughs> มาแนะนำวิธีการนะครับ แต่ทีเนี้ยบางจุดก็ลืมแนะนำไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูว่าตรงไหนที่ดีหรือไม่ดีหรือควรแก้ไขมาดูกันนะครับ มาพิจารณาไปด้วยกันนะครับ หนึ่ง ถังน้ำนะครับ ถังน้ำเราก็จะใช้แบบถัง สองร้อย ลิตรแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นถังคู่ถังอะไรก็ได้นะครับ ก็จะมี ตัวลายน้ำนะครับ จากถังน้ำปกติที่สูบมาจากคลองนะครับ เข้ามาตรง ตัว ท่อเหล็กนะ ตัวนี้นะ ท่อเหล็กที่เป็นน้ำเข้ามาในถังแบบ สองร้อย ลิตรนะครับ ซึ่งระดับน้ำเนี่ย เราเจาะน้ำตรงนี้ให้ได้ระดับกับถังสักประมาณครึ่งใบนะครับ ตั้งความสูงของถังตัวนี้ไว้ให้น้ำเติมเข้ามาสักประมาณครึ่งถังนะครับ ประมาณนั้น ตามที่จริงมันก็ต้องมีสายยางวัดระดับน้ำอีกทีนึงนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้ทำนะ ก็ถ้า อ่าเรา ทำระดับน้ำตัวนี้ต่ำเกินไปนะครับ การเผาของถัง ถ้าน้ำไม่ถึงครึ่งถังหรือค่อนถังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวถังด้านข้างที่มันไม่มีน้ำมันจะผุไวนะครับ มันจะผุไว และทำให้เกิดความร้อนสะสมมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำที่เติมเข้ามาไม่ควรต่ำกว่าครึ่งถัง หรือเศษสามส่วนสี่ของถังนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งหรือประมาณประมาณนี้ ส่วนด้านบนที่ว่างไว้ให้เป็นในส่วนของไอน้ำที่มันวนนะครับนะ ก็จะ เป็นอะไรที่ดีกว่าการที่จะให้น้ำมันต่ำมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเปลวไฟมันลุกขึ้น มันจะลุกขึ้นถึงขอบตรงนี้เลยนะ มันจะออกถึงตรงนี้นะครับ มาดูต่อนะครับ ตัวแป๊บเหล็กตัวนี้ก็จะทำการออกการเชื่อมนะครับ แล้วก็ เข้าด้านล่าง เพราะน้ำเย็นจะเข้าด้านล่าง ไม่ต้องกลัวนะว่าท่อพวกนี้มันจะจะหดหรืออะไรนะครับ เพราะว่า เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ เพราะมันเป็นน้ำเย็นที่จะเข้าไปนะครับเป็นน้ำเย็นที่จะเข้าไปข้างในนะครับ ทีนี้ด้านบนก็จะเป็นท่อ แบบ สองนิ้วนะครับ ไอน้ำออกนะ ตัวนี้จะเป็นไอน้ำออก เมื่อไอน้ำออกก็จะรวมท่อลงมาด้านล่างนะครับ มาท่อมาเข้าสายยาง ทีนี้เห็นไหมครับว่าความผิดพลาดในตรงนี้ที่ ที่เราต้องแก้ไขก็คือ เราต้องเปลี่ยนเป็นข้อที่มีลักษณะ หัวเกลียวแล้วก็งอนะครับ เพื่อไม่ให้สายยางตรงนี้มันพับนะ แล้วก็ออกไปที่โรงเรือนเห็ดของเรานะครับ ชุดต่อไปนะครับ ในส่วนที่ทำถังต้องมีลักษณะที่ แหงนหน้าขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ให้ก้นลงไปหน่อยนึงนะครับ การก่ออิฐก่อปูนก็ สองก้อนหน่อยๆประมาณนี้แหละนะครับ ต่อไปก็คือ ในส่วนของขี้เถ้าเห็นไหมครับ อ่ะการใส่ฟืนก็ใส่ด้านนี้ขี้เถ้านะ สังเกตครับมันเป็นขี้เถ้ากองสูง แต่ทีเนี้ยเวลาไฟลุกครับ คนที่ทำงานเนี่ยไม่สามารถเคลียร์ขี้เถ้าออกได้ เพราะอะไร เพราะปิดฝั่งนู้นครับ จริงๆแล้วสองฝั่งมันต้องทะลุเลย ไม่ต้องมีอะไรกั้นนะครับ ให้ทะลุหากันเลย แล้วก็ โกยขี้เถ้าออกฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่ฟืนอย่างเดียว นะ ก็ ประมาณนั้นนะครับสำหรับการ ทำแบบเตาแบบลูกทุ่งแบบง่ายๆ ต้นทุนไม่มากนะ ก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเผื่อแบบถังสามใบนะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีใบที่สามมาการนึ่งอุณหภูมิก็จะทำได้ไวขึ้นนะครับ นี่สายยางที่จะมาเข้าโรงเรือนนะครับ ที่จะเอาไอ้น้ำเข้าโรงเรือน นะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ในส่วนของการวัดอุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิประหลอดเราไม่ควรเอามาไว้บนประตูด้านบนแบบนี้นะครับ เราควรเอาประหลอด มาเสียบไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิ อยู่ในระดับชั้นข้างล่างสุดนะครับ ชั้นล่างสุดของเปลือกมันนะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิที่เหมาะสมได้ดีนะครับ เพราะว่า ถ้าอุณหภูมิด้านบนถึงหกสิบเนี่ยด้านล่างเขาจะไม่ถึงนะเขาจะไม่ถึงเพราะฉะนั้นมันจะเกิดข้อผิดพลาดได้ถ้าเรานึ่งไปนานๆนะครับแล้วเราจับเวลาอ้อหกสิบองศาถ้าจับไว้ตรงนี้ได้หกสิบองศาสามชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราปิดถังแล้วแต่ข้างล่างมันยังไม่ถึงสามชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาได้นะครับ ก็ ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องการนึ่งเรื่องเตานึ่งนะ ส่วนตัวโครงโรงเรือนตรงนี้นะครับเราจะขึ้นหลังคาสแลนนะครับซึ่งหลังคาสแลนก็ไม่ควร ไม่ควรต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่ง เมตรนะครับจากตัวโรงเรือนนะถ้าสูงมากก็มีปัญหาเรื่องลมตีนะครับถ้าต่ำมากก็มีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมแต่สังเกตว่าบริเวณนี้มันก็มีต้นไม้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ พอพอได้อยู่นะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่นำพามาชมวันนี้นะครับโรงเรือนก็ ยาวอยู่ประมาณเก้าเมตรนะครับถาดเพาะก็ไม่กว้างมากตัวเรือนก็กว้างอยู่ประมาณ อ่า ผมว่าน่าจะสี่เมตรนะทุกคน สี่เมตรครับประมาณเนี้ยชั้นเพาะก็ไม่กว้างหรอก ชั้นเพาะก็กำลังสวยงามนะครับก็เดี๋ยวรอเจ้าของมาก่อนเดี๋ยวเราค่อยเปิดเข้าไปดูด้วยกันครับ